ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะกันนะคะ ค่ะในเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะมันก็มีความเกี่ยวข้องกับ กลในบทความนะคะจำนวนจริงในรูปของกลนะก็คือ ในรูปของรากนั่นเองนะคะจากที่เราเคยเรียนรู้ค่ะว่าจำนวนตรรกยะนะคะมันก็คือจำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วน ของจำนวนเต็มได้นะคะอย่างเช่นเศษ2ส่วน3เศษ5ส่วน4เศษ1ส่วน2 2 แล้วก็3เป็นต้นค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะในเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะเนี่ยเราก็ ถือว่า มันก็คือจำนวนจริงนะคะใดๆที่ยกกำลังด้วยจำนวนที่สามารถเขียนรูปเศษส่วนได้ของจำนวนเต็มนะคะก็อย่างเช่น5ยกกำลังเศษ2ส่วน3 3ยกกำลัง5ส่วน4เป็นต้นค่ะในรูปลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนอตรรกยะค่ะ ค่ะโดยบทนิยามของเลขยกกำลังนะคะที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะมันก็คือ a ยกกำลัง k ส่วนด้วย n ค่ะอันนี้คือ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะเราสามารถเขียนอยู่ในรูปแบบของรากได้ก็คือรากที่ n ของ a ยกกำลัง k ค่ะเมื่อ k และ n นะคะเป็นจำนวนเต็มและ n เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าเลข1ค่ะเพราะ n เนี่ยถือว่าเป็นตัวส่วน นะคะถือว่าถ้าเปรียบเสมือนถ้าเขียนอยู่ในรูปของค่ารากเนี่ย n ก็คือของค่ารากนั่นเองนะคะเราจะเรียกว่า a ยกกำลัง kn ว่าเลขยกกำลังส่วน a คือฐาน a ส่วน n คือเลขชี้กำลังค่ะ ทีนี้ในเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะเนี่ยเราก็ยังคงใช้สมบัติของเลขยกกำลังอยู่นะคะก็คือเราให้ a b เป็นจำนวนจริงค่ะและ mn เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือข้อแรก a ยกกำลัง n คูณ a ยกกำลัง m คือคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน a ยกกำลัง n หารด้วย a ยกกำลัง m ก็นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ส่วนข้อที่3เป็น a กำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง m จะเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณด้วยกับ m ค่ะคือเทคตัว m เข้าไปข้างในนี้ส่วนอันที่4นะคะเป็น a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เราก็ทำการเทค n เข้าไป ในสมบัติเลขยกกำลังเนี่ยที่จริงแล้วมีทั้งหมด7ข้อแต่อันนี้จะเป็น4ข้อหลักๆที่เรานำมาใช้ในเรื่องของการหาคำตอบในรูปแบบของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดู อันแรกกันเลยนะคะ ในเรื่องของการหาค่าของจำนวนในรูปของเลขชี้กำลังที่มีเลข ชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ จงหาค่าของจำนวน 64 ยกกำลังเศษ1ส่วน4คือเราจะต้องทำ เลขชี้กำลังอะค่ะให้มันมีคำตอบออกมานะคะโดยการนำสมบัติเนี่ยเข้าไปใช้ในการหาคำตอบนะคะโดยอันดับแรกเราจะต้องทำตัวที่มันเป็นตัวเลขฐานเนี่ยให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อนและหลังจากนั้นค่ะเราก็นำสมบัติเลขยกกำลังเนี่ยเข้าไปใช้อย่างข้อนี้คือ 64 ยกกำลังเศษ1ส่วน4นะคะเราก็จะมาหาคำตอบกันว่าในข้อนี้คือคำตอบคือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราดูที่ตัวฐานตัวฐานคือ 64 เราต้องไปคิดแล้วค่ะว่าอะไรที่ยกกำลังแล้วได้ 64 ซึ่งเวลานักเรียนทำเลขยกกำลังนักเรียนจะต้องทำการบั่นทอนเนี่ยให้เหลือตัวฐานเนี่ยให้มันน้อยที่สุดนะคะโดยใช้วิธีการหารสั้นได้ค่ะโดย นำ64 มาทำการหารสั้นก็ได้2 3 6 2 2 4 ใช้แม่2 2 1 2 2 6 12หารจนกว่าจะหารไม่ได้2 8 16ใช้แม่2 2 2 2 4 8ใช้แม่2 2 2 4อ่ะเพราะฉะนั้นก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นมี1 2 3 4 5 6 ตัวเพราะฉะนั้น64ถ้าทำให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็คือ2ยกกำลัง6นะคะแล้วก็ยกกำลังเศษ1ส่วน4นั่นเอง อันนี้หลังจากนั้นค่ะนักเรียนก็ นำสมบัติเลขยกกำลังค่ะใน ข้อที่3ก็คือ a ยกกำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง m นะคะก็คือเอามาคูณกัน ในลักษณะแบบนี้ก็ เราก็จะได้ก็คือเอา2ยกกำลัง6ค่ะคูณกับเศษ1ส่วน4อ่ะนักเรียนจะสังเกตว่า ในเลขชี้กำลังเนี่ยมันเป็นเลขเศษส่วนใช่ไหมมันสามารถที่จะทำอะไรกันได้คะตัดกันได้หรือบั่นทอนให้มันเป็นอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ถูกไหมคะถ้าเราคิดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่2ยกกำลัง6ส่วนด้วยอะไรคะส่วนด้วย4เพราะเราจับคูณกันเลยค่ะ6คูณกับเศษ1ส่วน4ตรงนี้แต่6ส่วน4เนี่ยมันสามารถตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการใช้แม่2 2 2 4 2 3 6เพราะฉะนั้น เหลือที่ 2ยกกำลังเศษ3ส่วน2คราวนี้ถ้าเราจะเขียนอยู่ในรูปของค่ารากนะคะของค่ารากมันก็จะได้เป็นอะไรมันจะได้เป็นรากที่2ถูกไหมคะรากที่2ของ2ยกกำลัง3เพราะฉะนั้น2ยกกำลัง3เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับรูท8ทีนี้เราจะทำรูท8ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเราก็ใช้วิธีการทำไมคะหารสั้นแล้วก็ทำการจับคู่2 4 8 2 2 4เพราะฉะนั้นตัวนี้จับคู่กันเราก็ได้แค่คู่เดียวตัวที่ไม่โดนจับคู่เราก็ทำไมคะทำการติด square root ไว้เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือตอบ2รูท2ค่ะนี่คือคำตอบของ64ยกกำลังเศษ1ส่วน4ค่ะอันนี้คือคำตอบ นะคะต่อมาในข้อที่2ค่ะจงหาค่าของจำนวนลบ 125 ยกกำลังเศษ1ส่วน3ตัวนี้เราก็ดูที่ตัวฐานค่ะตัวฐานคือลบ125ถูกไหมคะลบ125ยกกำลังเศษ1ส่วน3เราก็ทำตัวฐานก่อนตัวฐานตัวนี้ก็จะได้อยู่ที่ลบ5ยกกำลังเท่าไหร่คะยกกำลัง3แล้วยกกำลังเศษ1ส่วน3เข้าไปหลังจากนั้นค่ะเราก็ใช้อะไรคะ3คูณกับเศษ1ส่วน3เราก็ทำไมได้คะเราก็ตัดได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือลบ5ต่อไปข้อที่3ค่ะข้อที่3ก็คือจงหาค่าของ625ยกกำลังเศษ1ส่วน2ค่ะ เราก็ ทำการหาเลขยกกำลังของ625นะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะถ้านักเรียนหาไม่ได้นักเรียนก็ใช้วิธีการหารสั้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาทำการหารสั้นนะคะใช้แม่5เลยก็ได้ค่ะใช้แม่5 5 1 5นะคะ5 2 10นะคะ5 5 25ต่อไปก็ใช้แม่5ค่ะ5 2 10 5 5 5 25นะคะ5 5เหมือนกัน25อ่ะก็กลายเป็น5ยกกำลัง4นะคะแล้วยกกำลังเศษ1ส่วน2หลังจากนั้นค่ะใช้เลข4ค่ะ เทค1ส่วน2เข้ามาคูณนะคะนักเรียนสังเกตว่าเลข2ตัดกับเลข4ได้ตรงนี้ก็จะเหลือ2มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง2ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตอบ5ยกกำลัง2ได้ไหมได้ค่ะแต่คือมันคำตอบเหมือนยังไม่เต็มที่ไม่สุดนะคะมันต้องตอบให้สุดก็ตอบคือเท่าไหร่คะ25นั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะข้อที่4คือจงหาค่าของลบ32ยกกำลังเศษ1ส่วน5ตัวฐานก็คือลบ32นะคะเราก็ไปหาตัวฐานก่อนนะคะลบ32ยกกำลังเศษ1ส่วน5นะคะเราก็ไปคิดเลยค่ะว่ามัน ได้อย่างไรนะคะก็เอา32ไปคิดก่อนนะคะใช้แม่2 2 1 2ต่อไหมคะ2 6 12 2 8 2 4 8 2 2 4เพราะฉะนั้นได้ทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะคะก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง5ยกกำลัง อย่าลืมลบค่ะ1ส่วน5เราก็ทำไมคะทำการ เทคเข้าไปคูณ1ส่วน5ตัวนี้ก็ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบ2นะคะลบ2 ต่อมาข้อสุดท้ายก็คือจงหาค่าของ 8 ยกกำลังเศษ3ส่วน2คูณกับ 4 เศษ1ส่วน4ยกกำลังเศษ1ส่วน4นะคะเราก็ดำเนินการเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า2ตัวนี้คือเราต้องหาคำตอบแล้วแล้วเราก็ทำไมคะจับมาคูณกันเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเราก็หาตามปกติค่ะ8 ยกกำลังเศษ3ส่วน2คูณกับ 4 ยกกำลังเศษ1ส่วน4นะคะตัวนี้8เราก็ทำไมคะได้เป็น2ยกกำลัง3ยกกำลัง3ส่วน2ถูกไหมคะคูณกับ2ยกกำลัง2ยกกำลังเศษ1ส่วน4เราก็ทำไมคะจับคูณตามปกติค่ะก็คือ2ยกกำลัง3คูณกับ3ส่วนด้วย2คูณกับ2ยกกำลัง2คูณด้วยกับ1ส่วนด้วย4จับคูณได้เลยค่ะเพราะว่ามันไม่สามารถตัดได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจับคูณกันเลย3คูณ3ก็เป็นเท่าไหร่คะเป็น9ส่วน2คูณกับอะไรคะคูณกับ2ยกกำลังอะไรคะแต่ตัวนี้ทำไมคะตัวนี้สามารถตัดได้ค่ะ2 1 2 2 2 4เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือ1ส่วน2อันนี้เรายังตอบแค่นี้ไม่ได้เพราะเราถือว่า2ตัวนี้ทำการคูณกันต้องนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะจะบวกกันได้คือตัวฐานมันต้องเหมือนกันด้วยเห็นไหมคะตัวฐาน2ตัวนี้ก็ทำไมกันคะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ทำไมเอามาบวกกันได้เลยค่ะก็กลายเป็น2ยกกำลัง9ส่วนด้วย2บวกด้วย1ส่วน2ง่ายขึ้นมาอีกเพราะว่าตัวส่วนมันทำไมกันเท่ากันแล้วนะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นจะได้เป็น2ยกกำลัง10ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย2แต่เผอิญว่าเลขชี้กำลังทำไมสามารถตัดกันได้ค่ะโดยใช้แม่2ตัด2 1 2 2 5 10เพราะฉะนั้นได้เป็น2ยกกำลัง5เราก็มาคิดสิคะว่า2ยกกำลัง5เป็นเท่าไหร่2ยกกำลัง2เป็น4 4คูณกับอีก2เป็น8 8คูณ2เป็น16 16คูณกับ2เป็น32ค่ะคือคำตอบตรงนี้ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการทำเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเราก็สามารถทำได้โดยการใช้สมบัติเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหากนักเรียนต้องการอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนักเรียนสามารถดูได้ที่หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะของม.4 เล่มที่2นะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ